สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาพบกับเครื่องซีลถุงปลาเพื่อแพ็คลูกปลาจัดส่งให้กับทางลูกค้า ลดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพ มาดูกันเลยค่ะว่าเครื่องนี้ทำงานกันอย่างไร
ค่ะ นี่จะเป็นขั้นตอนการแพ็คปลาส่งให้กับทางลูกค้านะคะ โดยเราจะตวงลูกปลาใส่ในถุง และนำถุงไปเข้าเครื่องซีล เพื่อแพ็คส่งให้กับทางลูกค้าค่ะ โดยเครื่องซีลถุงปลาเครื่องนี้ทางฟาร์มได้ประดิษฐ์และคิดค้นขึ้นมา ใช้ภายในฟาร์ม โดยเครื่องนี้ได้ประดิษฐ์ขึ้นคิดค้นขึ้นมาเป็นที่แรกในประเทศ เพื่อให้การแพ็คลูกปลาได้มาตรฐาน และลูกปลาส่งไปถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ
นี่คือถุงที่ทำการซีลเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า มีการรั่วซึมหรือไม่ เห็นไหมคะว่าไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาเลย ถือว่าเป็นถุงที่ได้ประสิทธิภาพพร้อมจะส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สำหรับเครื่องซีลถุงปลาก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ